แจ้งเรื่องข้อสอบนะครับกำหนดการ ส่งข้อสอบคงไม่ลืมนะครับวันไหนนะลูก โอเคก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ เนาะเสาร์อาทิตย์นี้ คนไหนเสร็จก่อนก็ส่งก่อนได้นะครับส่วนในกรณีต่างจังหวัดก็จะมีการเลทให้เนาะ บางคนเพิ่งได้รับข้อสอบนะครับเมื่อเช้าครูเข้ามาฟังครูชัดแจ้งอยู่เนาะ ครับ อ๋อทำเสร็จหมดแล้วนะครับก็พรุ่งนี้ก็หยุดเรียน1วันถูกต้องไหมครับ ต้องเนาะ โอเคครับใครเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้นะครับ ไลน์ใครเอ่ย ได้ครับสวัสดีครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับใครเสร็จก็พักผ่อนนะครับใครไม่เสร็จก็ข้อสอบขึ้นมาทำนะครับ หรือสงสัยติดขัดวิชาไหนก็สอบถามได้นะครับ ข้อสอบครบทุกคนแล้วเนาะโอเคสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ใครสงสัยตรงไหนถามได้ อ๋อที่ใส่แว่นทักทุกห้องนะครับพอดีว่าจ้องที่หน้าจอคอมแล้วครู ตาลายครับเราเป็นไหมครับ ลายตาหรือตาลาย มึนหัวก็เลยใส่แว่น ใช่ครับ ครับสวัสดีครับก็เลยใช้แว่นกรองแสงเนาะ เราจะขอไลน์เพื่อน ก็ลองแชทหาเพื่อนดูนะครับทางเฟซหรือทาง ID ก็ลองแชทกันดูเนาะ ติดต่องาน ครับให้เสร็จคนเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้นะครับ เราเจอกันอีกทีก็วันศุกร์ครับวันศุกร์วันที่เท่าไหร่ครับ13เนาะพรุ่งนี้ก็ไปบอกรักคุณแม่ ครับสวัสดีครับ นี่วันแม่ก็บอกรักคุณแม่นะครับ คำศัพท์ช่วงนี้ให้พักไว้ก่อนเนาะให้เราเอาแนวข้อสอบก่อนนะครับเน้นข้อสอบ บางทีเราอาจจะทำเสร็จแล้วอาจจะลืมหรือเปล่าลองไปไล่ดูนะครับว่ามีกี่ข้อ ว่ามีกี่ตอนเราลองไปทวนอีกรอบหนึ่งเนาะคำศัพท์พักไว้ก่อน ด้านหน้าค่อยคัดคำศัพท์นะครับ มีใครสงสัยตรงไหนสอบถามได้นะครับใครที่เคลียร์ตัวเองเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้เลยนะครับเจอกันอีกทีวันศุกร์เนาะ ครับ ใครสงสัยตรง อ๋อไม่เล่นเย็นนี้ ครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครับ ใครสงสัยตรงไหนก็ แชทมาถามได้นะครับว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนาะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจก็คุยมาได้ ห้องเราป.4 น่าจะมี ไลน์เกือบทุกคนนะครับมีใครไม่มีไลน์ไหมน่าจะมีทุกคนเนาะ เจ๊ หนูเล่นไลน์ไหมล่ะอินดี้ไม่ได้เล่น เลยเล่นเลยเนาะ ใครสงสัยตรงไหนถามได้นะครับ เหลืออยู่10กว่าคน วันนี้ทำการ์ดวันแม่ ทำไปกี่วิชาครับ3วิชาเลยนะครับ นี่ก็ให้แม่ว่าคุณแม่นี้การ์ดรายวิชา คณิตศาสตร์นี่รายวิชาภาษาไทยก็ให้คุณแม่อ่านยาวๆเลยนะครับพรุ่งนี้เนาะไปไหนไม่ได้อยู่บ้าน อ่านกันยาวๆสสิชาว้าวทั้งกินขนมโชว์เพื่อนด้วยนั่งทำการบ้านเฮ้ยใส่เป็นลูกขนุนแล้วมั้งเนี่ย น้ำหนักขึ้นไหมสติชาสติชาปะ พอทักทีเดียวกลืนลงไปหมดเลยเหรอระวังติดคอเนี่ย ทักทีเดียวกลืนลงไปเลยปกป้อง กำลังกินชิ้นเล็กๆครูว่าเอาขนมกินเลยยัดลงไปหมดเลยเนี่ยกลืนเลยอ่ะไม่เคี้ยวเลย ระวังติดคอนะเคี้ยวได้นะครับ <laughs> ปิดกล้องเคี้ยวได้ เนี่ยปิดกล้องแล้ว เคี้ยวใหญ่เลยทีนี้เดี๋ยวติดคอนะครับเคี้ยวเสร็จค่อยเปิดกล้องมาดูหน้าเพื่อนเนาะ อันนี้ทำเป็นรูปหัวใจเหรอครับทำเป็นแบบฟรีสไตล์ การ์ดวันแม่ ขอทำเป็นกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์เปิดออกมาปุ๊บ มีตังค์อยู่20 บาทก็ให้คุณแม่แล้วก็ขอคืนเป็น100 อิงหรืออะไรนะชื่ออะไรกูจำไม่ได้สักทีเราชื่ออะไรนะลูก เด็กใหม่ห้องครูอะไรนะ อิงไหม ใช่ไหม อิง อันนี้คืออะไรครับที่หนูโชว์อยู่ ที่โชว์อยู่คืออะไรครับ เนชั่น กล้องทำเป็นกล่อง แบบ เนชั่น กล้องทำเป็นกล่องเหรอ ป้องเพื่อนไม่เปิดกล้องเลย ครับสวัสดีครับรับทราบพักผ่อนครับ ป้องสติชาเขา กินเขากลืนขนมไปเขาไม่เปิดกล้องเลยเดี๋ยวเขาแอบกินต่อ แอบหัวเราะเราแน่เลยตอนนี้ ไม่กล้าเปิดกล้องเลย <laughs> อ๋อวันนี้วันเกิดครบกี่ขวบครับ เจ้าตัวไปไหนแล้วสงสัยเคี้ยวขนม ตอบครูเทพไม่ได้แล้วเนี่ย ร้อง Happy Birthday ให้เพื่อนยังไง ว้าวมาแล้ว <laughs> วันเกิดหนูแล้วครับวันนี้ กี่ขวบแล้ว นะครับ ฮะ อ๋อ10 ขวบเต็มพอดีนะครับงานวันเกิดเพื่อน เพื่อนอวยพรให้หรือยังครับ Happy Birthday ไปยัง ร้องเพลงให้เพื่อนหรือยังตอนเช้าแล้ว ยังไม่ได้ birthday เลย ถ้าเกิดอยู่โรงเรียนคง Happy Birthday เซอร์ไพรส์แล้วเนาะเป่าเค้กแล้ว เกิด10 ขวบ อ๋อนี่เราทำผ่าน iPad เหรอลูกอิงใช่ไหม สวยเลยอะ อ๋อ นี่ทำผ่าน iPad เลย เหมือนวาดรูปจริงเลย สวยครับสวยมาก ไปเสร็จแล้วพักผ่อนได้นะครับ ยาหยีเสร็จหมดยังครับยาหยีอ้าวไปแล้วทักทีเดียวไปแล้วนะครับ สุนิตา ยังอยู่ไหมครับสุนิตา สุนิตา การ์ตูนอยู่ไหมครับการ์ตูน พิมชนกกลับไปแล้วนะครับ จิรพัฒน์ ขันธชัยไปแล้ว ปริสาแสงสอนครับลูก ไม่มีสัญญาณจากเลขหมายท่านเรียกนะครับ ใครเสร็จแล้วก็พักผ่อนนะครับอันนี้น้ำขิงหรือเปล่าลูกน้ำขิงไหมชื่อจริงชื่ออะไรน้ำขิง ยังอยู่ไหมครับเสร็จหมดยังเหลือวิชาอะไรครับ อ๋อโอเคครับไม่มีพรุ่งนี้ก็หยุด1วันพักผ่อนการ์ตูนมาแล้วไปแล้วนะครับการ์ตูน ไปเคลียร์งานเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้นะครับ นี้หยุด1วันนะครับ ต้องทักมาหาครูครับว่าครูลิงก์ให้หน่อยนะครับพรุ่งนี้หยุด1วันเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับ วันที่13สิงหาเนาะเจอกันอีกทีนะครับ และก็หยุดอีกเสาร์อาทิตย์ก็ส่งข้อสอบนะครับ โอเคปกป้องไปแล้ว5 6 7คน